สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Miyan After Class นั่นเองนะครับผมเรื่องราวของมิยันที่หลับอยู่ในห้องเรียนจนดึกดื่นนั่นเองนะครับผมคือหลับในคาบนั่นแหละจนนางแบบหลับยาวจนแบบไม่รู้เลยตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วนะครับผมจนเราเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่นะครับผมมาเจอกับนางเข้าก็เลยเข้ามาหานางนั่นเองนะครับผมซึ่งบทสนทนาที่เราคุยกันน่ะเหมือนเราจะเป็นแฟนกันหรือเปล่านะหรือไม่ก็รุ่นน้องเนี่ยหรือมิยันเนี่ยแหละชอบเรานั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นบทประมาณไหนเนาะเพราะตัวเกมไม่ได้เฉลยออกมาอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับผมก็คือเราเข้าไปในห้องเนี่ยผมเห็นมิยันกำลังหลับอยู่แล้วเลยที่จะไปปลุกเธอนั่นเองนะครับผมตอนแรกผมนึกว่าเราสามารถที่จะเลิฟหลับได้นะครับผมแต่ว่าตัวละครเราไปปลุกก่อนแล้วมันก็เลยทำอย่างนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็บอกมิยันไปนะว่าเออตอนนี้ดึกมากแล้วทำไมเธอยังหลับอยู่เนี่ยเวลานี้รถบัสก็จะหมดแล้วนะเอาไงดีแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมิยันก็บอกเอ้ยรุ่นพี่ช่วยไปส่งหนูได้ไหมคะหนูยอมทำทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งนางก็บอกว่ายอมทำทุกอย่างใช่ไหมครับผมพองั้นนี่แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรกับมิยันในตอนนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมมีไฟล์ทั้ง เอ พี เค แล้วก็บน พี ซี ด้วยนั่นเองครับผม เอ พี เค นี่คือเป็นไฟล์โหลดติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับผมและตัวเกมนี้มีแปลไทยด้วยนะครับผมคุณไฟฮอกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าของคุณไฟฮอกเนี่ยแปลแค่ของบน พี ซี นั้นเนาะแต่ใครได้บนคอมพิวเตอร์เนี่ยคือจะได้เป็นไฟล์เป็นแปลไทยแบบนี้เลยนั่นเองนะครับและใครที่บนมือถือเนี่ยคือเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าด้านของภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แบบต้องใช้แปลภาษาอะไรเยอะเนาะก็คือมันเน้นแบบว่าจิ้มกดจิ้มกดซะมากกว่าเพราะฉะนั้นแปลก็ไม่ต้องแปลมากก็ได้นั่นเองนะครับผมแค่รู้เรื่องที่ผมเล่าให้ฟังตอนนี้ก็น่าจะ get ถึงระบบตัวเกมแล้วว่าเป็นมายังไงเนาะนั่นเองนะครับผมสำหรับใครชอบผลงานการแปลคุณไฟฮอกนะครับผมอยากจะหาเกมแบบนี้ที่เป็นภาษาไทยแบบนี้อีกนะครับผมก็สามารถไปติดตามเรื่องของลิงก์ Discord ของคุณไฟฮอกได้เลยเนาะผมแปะเรื่องของช่องทางการติดตามของ Discord เอาไว้ให้แล้วเนาะสามารถไปดูได้นั่นเองนะครับผมเขามีเกมแปลไทยเงี้ยเยอะมากเลยนั่นเองนะครับผมการสนใจเกมแปลไทยดีๆก็ไปดูติดตามเรื่องของ Discord คุณไฟฮอกได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเคมาดูที่ระบบของตู้เกมกันก่อนด้วยกันเนาะพอเราปลูกมิยะมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรกับเธอก็ได้นั่นเองครับผมอย่างเช่น choice แรกเนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยกับเธอได้นะครับผมถามว่าเธอการเรียนเป็นยังไงบ้างโรงเรียนสนุกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมถามว่าเออช่วงนี้ใกล้สอบอะนะเธอเป็นยังไงบ้างได้เตรียมตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเราก็ได้บอกด้วยว่าเราสามารถที่จะไปช่วยเธอเตรียมหนังสือได้ถ้าเธอต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เธอก็จะปฏิเสธแบบเอ้ยหนูไม่อยากจะรบกวนรุ่นพี่เท่าไหร่นะเราก็จะบอกไปว่าเออไม่เป็นไรฉันแค่อยากใช้อยากใช้เวลาร่วมกับมิยันเนี่ยเยอะๆมากกว่านะอะไรแบบนี้นะผมก็เป็นฉาก love scene คุยกันอะไรแบบนี้นั่นเองครับผมสามารถพูดคุยขอบเอ่อตอบโต้กันได้นั่นเองนะครับผมบทสนทนาเนาะนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมา choice ที่สองเป็นดวงตานั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะมองหน้าเธอได้นะครับผมหรือว่ามองส่วนต่างๆของร่างกายได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาเป็นอันที่สามนะเป็นด้านการใช้มือนั่นเองนะครับผมสามารถจะเอามือเนี่ยไปลูบหัวนางก็ได้นะครับผมหรือจะแตะแก้มก็ได้เนาะแตะลูบคางอะไรอย่างเงี้ยผมหรือจะแตะมือก็ได้เช่นเดียวจะจับมือกันอะไรอย่างงี้นะครับผมเธอก็จะทำตาเขินอายงออะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จับส่วนอื่นของร่างกายได้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายเป็นด้านของหัวใจนะครับผมอันนี้สามารถกดจิ้มเข้าไปนะเพื่อเป็นการเอาเทำปฏิสัมพันธ์เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมเช่นการจูบหรือว่าการให้เธอถอดทั้งหมดออกอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเรากดเลือกถอดปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นว่าเนี่ยผมเราจะมีเรื่องของฉากต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกเราบอกเออนั้นเธอถอดให้ดูหน่อยสิอะไรเงี้ยซึ่งเธอก็รู้สึกเขินๆไอ้รุ่นพี่หนูรู้สึกเอออายนะที่ต้องทำแบบนี้นะแต่เราก็บอกว่าที่นี่ไม่มีใครอยู่แล้วมีแค่ฉันกับเธอแค่สองคนเองเรารู้กันแค่สองคนนะอะไรอย่างเงี้ยผมเธอก็ยอมที่จะทำตามที่เราสั่งเนาะนะครับผมถ้าเธอยังอยากกลับบ้านอยู่อยากไปกับฉันไม่ใช่หรออันนั้นบอกยอมทำทุกอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเธอก็เลยอ่ะต้องทำตามนะผมยังไงเธอก็แบบเธอก็ปลื้มเราอยู่แล้วเธอชอบเราอยู่แล้วเนี่ยผมเธอก็เลยยอมที่ทำตามที่เราขอนั่นเองนะครับผมก็จะเกิดได้ของฉากที่เราสามารถที่จะเลือกท่าต่างๆได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเกมนี้เป็นเอ่อด้านของด้านขวาเนาะจะมีรูปหัวใจอยู่ใช่ไหมครับผมอันนั้นคือค่าความรักกับเรากับเธอเนาะแนะนำให้ทำค่าหัวใจนี้ให้มันเต็มก่อนถึงจะขอให้เธอถอดให้ดูนั่นเองนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่สามารถทำได้ละมั้งนั่นเองครับผมก็ยังไงก็เตรียมเอ่อคำให้เธอมีความสุขเยอะก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนของตัวเกมเนี่ยผมเป็นด้านของภาพ สาม ดี แอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวนะครับผมเพราะงั้นในด้านของฉาก เฮด หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะมีเสียงภาคของตัวละครอยู่ด้วยเป็นเสียงร้องครวญครางอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านของแอนิเมชันที่มันขยับไปมาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่มุมกล้องอ่ะมันอาจจะหมุนได้ไม่อย่างอิสระเท่าไหร่เนาะมันจะล็อกไว้อยู่แล้วด้านของมุมกล้องนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะปล่อยน้ำได้กับเอ่อถ่ายรูปได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านของฉากจูบผมไม่แน่ใจมันบั๊กหรือเปล่านะผมกดจูบปุ๊บเนี่ยผมไม่สามารถออกจากด้านของฉากจูบได้นั่นเองผมเหมือนไม่ก็แบบว่าพอเรากดด้านของกล้องปุ๊บเนี่ยจะทำการถ่ายรูปเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่สามารถที่จะออกจากหน้าจอถ่ายรูปได้ผมกดคลิกซ้าย enter space bar กดอะไรต่างๆแล้วมันก็ไม่ยอมแชะให้หรือไม่ยอมออกจากหน้าตรงนี้ให้นะอาจจะเป็นบั๊กก็ได้หรือยังไงก็ระวังกันด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้ออกมาตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วเนาะประมาณเกือบหนึ่งปีได้แล้วสำหรับเกมนี้นี่เองนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์ที่ตัวเกมปล่อยออกมาแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมที่น่าจะไม่ได้มีอะไรพัฒนาต่อและเกมน่าจบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมพอเรามีอะไรกับเอ่อมิยันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้กดไปที่ด้านของพูดคุยแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นวันนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการกลับบ้านส่งมิยันไปที่บ้านนั่นเองนะครับผมแล้วตัวเกมก็จบประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมตัวเกมก็จะมีแบบประมาณสั้นๆวันนี้แหละไม่ได้มีเรื่องอะไรเยอะยาวมากนักหรอกนะครับผมเป็นแนวเกมที่แบบว่ามาถึงก็คุยกันนิดหน่อยแล้วก็ทำกันเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นสำหรับตัวเกมนี้เนาะใครสนใจเล่นตัวเกมนี้นี่ครับผมโหลดที่ Twitter หรือไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่หกหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมหกร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าเมกนั่นเองนะครับผมและทั้งบน พี ซี แล้วก็บน Android เนาะตัว Android เนี่ยคือเป็นไฟล์ เอ พี เค โหลดติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับผมตัวเกมก็ไม่ต้องใช้ภาษาอะไรมากด้วยเนี่ยผมแค่เป็น dialog พูดคุยกันสั้นๆเฉยๆนั่นเองนะครับผมพองั้นใครเล่นบนมือถือเนี่ยแล้วเป็นภาษาอังกฤษก็คือยังมาเล่นได้อยู่เนาะก็แค่กดจิ้มๆตามคำสั่งด้านขวานั่นเองนะครับผม วันนี้ในการสัตว์เกมนี้เนาะเป็นเกมสั้นๆนั่นเองนะครับผมเป็นการที่แบบว่าเออรุ่นน้องที่บังเอิญหลับอยู่ในห้องเรียนจนแบบไม่รู้กี่โมงกี่ยามแล้วนะครับผมแถมไม่มีรถบัสแล้วด้วยเนี่ยผมทำให้แบบว่าเธอไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วนั่นเองเนี่ยจะต้องมาพึ่งพาอาศัยเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเราเป็นคนเดียวที่สามารถพาเธอไปส่งได้ถ้าเธอไม่ทำตามที่เราขอแล้วก็เธอคงต้องอยู่ที่นี่คนเดียวอีกยาวเลยนั่นเองนะครับผมโอเคใส่เกมวันนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบดูเกมแบบนี้เนี่ยผมแนวในแนวเกมแบบสั้นๆ สาม ดี อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับวิดีโอต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับผม
ไม่ต้องรีบร้อนฝืนไป เพราะใจของฉันเห็นเธอนานแล้ว
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป